สวัสดียามเช้านะครับ นี่ก็ จะไป เก็บ ทุเรียนบ้านนะครับ ยังมีหลงอยู่ น่าจะหล่นบ้างแหละ เดินไปเดี๋ยวก็รู้แล้ว ว่าหล่นหรือไม่หล่น ถ้าหล่นจะหอมกลิ่นโชยมาก่อนแล้วครับ ไม่ได้กลิ่น เอ้ยแต่เห็นครับ เห็น เห็น เห็นนี่ครับ เห็นไหม นี่ หนึ่งลูก วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราเดินไปหาในที่ลุ่ม เดินใต้ต้นเลยนะ ต้องหาจังหวะเดินครับ กลัวมันหล่นใส่หัว โอ้ นี่ ตรงนี้ก็มี อันนี้ก็ ประมาณภูหนึ่ง ภูหนึ่งได้ วางตรงนี้ก่อน นู่น เดินทางนี้ ยามเช้านะครับ นี่ นี่มีขั้วอยู่ ถือง่ายหน่อย สามลูก ให้กินทุกวันแหละ บางทีก็หล่นห้าลูก บางทีก็ สองลูก วันนี้ได้สามลูก อร่อยไหมล่ะกับต้นนี้หวานมัน ไปครับ สองภู ตกหน้าพ้นวันนี้ ตอนเช้านะครับสวัสดีครับ ตกหน้าไปซื้อน้ำมันก่อนซื้อน้ำมันมาขายก่อน แม่ เดี๋ยวน้ำไปเติมน้ำมันดิ ไปซื้อน้ำมัน น้ำมันดิ สตอ ต้นใหญ่มาก อืม เห็นไหมครับนู่น นี่ขึ้น ก็มาเหมาหลายรอบแล้ว นี่ครับแกลลอนน้ำมันใส่ใส่มอเตอร์ไซค์ไป นี่จะเอาไปเชื่อมนะนี่มันขาดมันหัก Let's go ไปกันต่อครับ ซื้อกาแฟก่อนนะครับ นี่ก็ เป็นตลาด เล็กๆนะครับ เรียกว่าตลาดสามสิบ ยังไม่ได้เติมน้ำมันนะครับมาแวะหากินกาแฟก่อน บรรยากาศ สดชื่นนะครับวัน นี้ก็ไม่มีแดดเลย มืด มีเมฆมากอยู่แต่ก็บรรยากาศสดชื่นอย่างมันอยู่ตอนช่วงเช้าครับ เดี๋ยวไปต่อ เอ้ย วนมาหาปั๊มนะครับปั๊ม เติมน้ำมันแล้ว เติมน้ำมันเอาไปขาย เพราะว่าอยู่ตามชนบทก็ปั๊มจะไกลหน่อย น้ำมันขึ้นนี่นะโอ้ปั๊มสามสี่ เติมน้ำมันก่อนนะครับ เก้าห้าสามร้อยครับ
เก้าห้าใช่ไหม
อ๋อนั่นดีเซล อืม แปดจุดเก้าลิตร เติมเรียบร้อย ก็ยูเทิร์นลอดใต้สะพานนะครับ แล้วก็ดูจังหวะนะครับว่ามีรถใหญ่มา โอ้วิวสวยมาก อ่ะ นี่เนินชันนิดนึง เราก็ค่อยๆขับไปนะครับ และ เขากำลังทำถนนอยู่เลยรถยังไม่มาไม่มีรถมาเราก็ จังหวะ ดูสิครับนะวิว นั่นหมอกนะครับหมอกฝนนะครับนุ่นนุ่นนุ่น หรือว่าไอน้ำก็ได้ไอไอฝน น่าจะขึ้นสู่บรรยากาศเป็นเมฆน่าจะลอยขึ้นนะนู่นไกลๆนู่นนะครับ แต่ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะ รีบไปจากโซนนี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรถตามหลังมา เดี๋ยวดูวิวข้างทางไปก่อนนะครับ ก็กลับบ้านแล้วเพราะว่าเติมน้ำมันเสร็จแล้ว ก็คอยดูคลิปถัดไปนะครับว่าจะทำอะไรบ้างแต่ก็ ก็อยู่แถวนี้นะครับเพราะว่าต้องขายของขายอะไรไม่ได้ไปไหนไกลแล้วครับ วิ่งไปวิ่งมาไปตลาดจ่ายตลาดแค่นี้นะครับชีวิตประจำวัน อ่าต้องจอดรถปิดคลิปก่อนขอบคุณนะครับที่ติดตามครับ โอ้ จะเอาเนี่ยครับ เจ้านี้นะครับเปลือกผลไม้ครับ มีมะละกอแล้วก็มังคุด เอาไปใส่ในเอาไปหมักไว้นะครับเป็นน้ำนะครับ น้ำซาวข้าวนะครับข้างบน ไปกันครับไปกัน ร้านไปก่อนไปลงมาแป๊บเดียว เนี่ยมอไซค์ อากาศดีมากเลยโอ้ลม ถึงแล้ว หมักไว้ในถังนี้แหละครับ เปิดดูดิ อืม อืม กลิ่นเยี่ยมเลย เรียบร้อย มีก็มาใส่นะครับน้ำซาวข้าวเลยพวกนี้ ของหมัก แล้วก็ไว้รดทุเรียนต่อ ทุเรียนงามบ้างไม่งามบ้างนะครับ ก็แล้วแต่ ทำตามกำลังทรัพย์นะครับ